หลีกินนะคะทุกคนเสียงดังมากเครื่องล้างจานไม่เป็นไรไม่พูดเยอะลีลาไปต้มเลยต้มเลยทำเลยถามว่าเสียใจไหมมันก็แอบแบบเสียใจนิดๆแต่ว่ามันก็โกรธด้วยแบบทำไมอะไรทุกครั้งก็จะแบบต้องด่าแม่กูแม่กูทุกครั้งวะเข้าใจไหม ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ เห็นเสื้อฉันแบบนี้คืออะไรจ๊ะคือใช้ยางนะจ๊ะรัดใช้ยางรัดสุดพลังค่ะเพราะว่ามันเต้ยลงมาแขนมันเต้ยลงมามาค่ะวันนี้ทุกคนค่ะวันนี้เราจะมา feel แบบ안녕하세요 감사합니다 อะไรอีกอะโอป้า ได้โอกาสมาวันนี้นะคะเดี๋ยวเนยจะมาต้มมาม่าเผ็ดเกาหลีกินนะคะทุกคนเสียงดังมากเครื่องล้างจานไม่เป็นไรไม่พูดเยอะลีลาไปต้มเลยต้มเลยทำเลยและนี่ก็คือสิ่งที่ดิฉันไปเหมาอย่าใช้มาเหมาแค่2อันเองไปซื้อมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะอันนี้คือนำเสนอนำสใจมากมันจะเป็นไส้กรอกพันเบคอนแล้วก็ข้างในเป็นชีสพิซซ่า ยังไม่พอจ้ะอันนี้คือมอสซาเรลล่าชีสนะคะใครที่ชอบแบบความยืดยืดแซ่บๆนัวๆนี่ก็คือแนะนำอันนี้มากยังไม่จบเราก็จะพันกินกับสาหร่ายของสาหร่ายซูชินะคะกินแกล้มแกล้มแกงแกงถ้าถามว่าหมดหรือยังเราก็จะใส่ไข่ไปด้วยค่ะพี่สาวรับรองเลยว่าเด็ดดวงพวงมาลัยบอกเลยว่าสุดๆเป็นเมนูที่ง่ายมากแล้วก็อร่อยเป็นเมนูที่เหมาะแก่การแบบต้มแล้วนอนดูซีรีส์อะไรเงี้ยต้มไปกินไปดูซีรีส์ไปอะไรเงี้ยคือเลิศมากมาม่าเผ็ดเกาหลีอันนี้ดิฉันจะเผ็ดคูณ2เลยนะคะ คือกินให้ตับไตไส้พุงกระพงกระเพาะมันฉีกขาดไปเลยเสร็จเราก็จะไส้กรอกค่ะใส่ลงไปด้วย มาแล้วค่ะทุกคนนี่คือมาม่าเผ็ดเกาหลีของเรานะคะโปะด้วยชีสแบบเน้นๆเดี๋ยวขออนุญาตแบบผสมกันนิดนึง ชีส ทำทำไมวะทำให้สวยงามแล้วก็มาผสมกันเหมือนเดิมนี่โอ้โหเผ็ดร้อนมากชีสอยู่ที่ใดชีสของเราหล่นหายลงไปแล้วแล้วก็นี่นะคะไข่แตกยังไข่แตกยังแตกแล้วหรอ ไข่แตกแล้วทุกคนไข่แตกแล้วอันนี้คือชีสของเรามา พร้อมแล้วพร้อมแล้วไม่ลีลา ทานให้อร่อยนะคะ มอสซาเรลล่าชีสคือหอมมากมันหอมมันนุ่มมันแบบพูดไม่ถูกอะไข่แตกแล้วเสียดายอะว่าจะเจาะโซซะหน่อย มาขอไส้กรอกชีสนะคะแก้เผ็ด ไส้กรอกนัวมากมันมีความมันๆชีสๆข้างในอ่ะทุกคนดีมากอ่ะอร่อยมากแล้วเนื้อแน่นมากสาว ดีดดีดเกินตัดซะหน่อยไหมกรรไกรไหมดีดเข้าของตาดิฉันน่ะฉันเคยโดนมันฟงเข้าตาแล้วอะก็เลยไม่อยากเสี่ยง คือตอนนี้ก็จะว่างแบบยาวๆนะทุกคนเพราะว่าตกงาน ไม่มีงานทำนะคะช่วงนี้ <laughs> ก็จะอยู่บ้านแบบยาวๆนอนฉ่ำหาอะไรมากินหานู่นหานี่มาทำคลิปอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไม่มีงานทำเดี๋ยวขอกินก่อนเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าเนยเป็นคนแยกประสาทไม่ได้ถ้าจะกินแล้วมาแบบเล่าเรื่องให้เรียบเรียงเรื่องอะไรเงี้ยไม่ได้เลยต้องกินก่อนแต่ถ้าแบบพูดเรื่องไร้สาระไม่จริงจังเนี่ยทำได้แต่ว่าถ้าแบบจะให้เล่าเรื่องกินไปด้วยเล่าเรื่องไปด้วยนี่คือทำไม่ได้ไม่มีความสามารถแยกประสาทไม่ได้ค่ะโอ้ยนี่ก็ยาวเกินอะ มาม่าเผ็ดมันไม่เผ็ดเหมือนส้มตำอ่ะทุกคนมันไม่เหมือนเรากินส้มตำอ่ะมันอันนี้มันจะเผ็ดแบบร้อนๆอ่ะส้มตำมันจะเผ็ดไปอีกแบบหรือว่าน่าคิดไปเองวะเผ็ดมันก็น่าจะเผ็ดเหมือนกันแหละเนาะแต่เนี่ยไม่ชอบอย่างหนึ่งคือมันเลอะไปหมดเลยเวลาในกินอ่ะบางทีเอากระดาษทิชชู่ไปเช็ดจมูกอะไรเงี้ยแบบขี้มูกไหลใช่ไหมแสบจมูกค่ะพี่สาวนี่ก็เป็นไข่กินแล้วอ่ะแล้วต้มมาเผื่อใครถ้าว่ารู้ว่าตัวเองจะกินไม่ได้ต้มมาเผื่อใครเอาผัวก็ไม่กินค่ะอเล็กก็ไม่กินนะมาม่าเผ็ดแต่ว่าถ้าอยากเห็นอเล็กมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีเนยขอคลิปนี้100,000 วิวพอซึ่งมันเป็นไปยากมากซึ่งยากมากกับคำว่า100,000 วิวซึ่งดิฉันรู้ว่ามันเป็นไปยากดิฉันก็เลยขอไว้ก่อนถ้าอยากเห็นอเล็กมากิน100,000 วิวกดไลค์กดแชร์ค่ะทุกคนคนจะได้มาอยู่ดูเยอะๆแล้วเนยจะบังคับอเล็กมากินบอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่น่าสงสาร <laughs> 100,000 วิวนะถ้าถึง100,000 วิวเดี๋ยวเจอเลยอเล็กกับเนยมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีแข่งกันโอเคทุกคนก็เนยกินเสร็จแล้วนะคะไม่ได้บรรยายถึงความอร่อยคนอื่นโอ้โหกินแล้วอร่อยนู่นนั่นนี่ดิฉันก็คือกินเหมือนหิวค่ะกินเหมือนแต่อดแต่อยากค่ะเหมือนไม่เคยกินข้าวอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าตอนนี้บ่าย 2เวลาเดิมเราเผ็ดมากตอนนี้ขออะไรไปเอาองุ่นมากินแป๊บนึงเผ็ดมาก
A few moments later.
มาแล้วอันนี้คือองุ่นนะคะที่เนยไปซื้อมาเอริก้าคือดีมากคืออร่อยมากอันนี้เป็นรอบที่2ที่เนยซื้อมาแล้วทุกคนมันเป็นองุ่นที่มาจากอิตาลีนะคะแบบอร่อยมากฟังนะฟังเสียง มันกรอบมากซึ่งดิฉันวาสนามาวัดหมาเห่าห้องๆแบบฉันเกิดมาไม่เคยกินองุ่นอร่อยขนาดนี้มาก่อนในชีวิตค่ะเพิ่งจะได้มากินตอนมาอยู่เยอรมันนี่แหละพี่สาวปกตินี่คือ3 ยุ่ม 10องุ่นแบบเกรดเรือคัดคนเอาคัดทิ้งอะไรเงี้ยคือได้กินแบบนั้นวาสนามาวัดแบบฉันพอมาอยู่เนี่ยได้กินค่ะแล้วไม่แพงด้วยนะ 4.9 ยูโรเองไม่แพงมันกรอบมากฟังเสียง มันกรอบมาก น้องไม่ควรเป็นองุ่นค่ะน้องควรไปเป็นหมูกรอบกรอบเกินพี่สาวอร่อยมากแล้วหวานมากหวานละมุนมากมา เข้าเรื่องของเราเถอะก็คือถ้าหลายคนได้ติดตาม TikTok เนยอะเนยเล่าในวิดีโอแล้วก็ Facebook ไปแล้วเรื่องนี้แต่ว่าเนยยังไม่ได้เล่าที่ YouTube เนยก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าตอนนี้ดิฉันเป็นคนไร้งานเป็นคนไม่มีงานเป็นคนตกงานจะบอกว่าเป็นคนที่เป็นภาระผัวจะว่าอย่างนั้นก็ได้พี่สาว ก็คือตอนนี้เนยไม่ได้ทำงานร้านนวดแล้วนะคะ ถ้าหลายคนได้ติดตามเนยก็จะเห็นเนยไปทำงานร้านนวดเนาะแต่ก่อนแต่ว่าตอนนี้ดิฉันไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาแล้วนะคะ คือย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วทุกคนเนยก็ไปทำงานร้านนวดปกตินี่แหละ ซึ่งเนยไปถึงร้านนวดวันนั้นประมาณ 8:30 นาทีซึ่งเป็นเวลาเช้ามาก ดิฉันก็ทำการแสดงกล้ามดากเดินกระต๊อกกระต่อยไปทำงานร้านนวดปกติก็ไปถึงร้านปุ๊บก็ไปเก็บของนู่นนั่นนี่เตรียมแบบเปิดร้าน คือร้านนวดเนี่ยถ้าจะทำงานมันก็ต้องมีผ้าเช็ดหลังใช่ไหมผ้าเช็ดหลังผ้าปูเตียงนู่นนั่นนี่ดูดฝุ่นนู่นนั่นนี่คือเตรียมของรอเปิดร้านพูดง่ายๆแต่ว่าคิวที่เนยจะได้นวดจริงๆอ่ะคือ 10 โมงแต่ว่าเนยไปถึงประมาณ 8:30 นะคะคือคิวคนแรกอ่ะจะเป็นเจ้าของร้านเขานวดเหมือนเขาจองลูกค้าจองไว้ว่าอยากนวดกับเจ้าของร้านอะไรเงี้ยอ่ะเสร็จเนยก็ไปเตรียมของหลังบ้านนู่นนั่นนี่แล้ววันนั้นเจ้าของร้านก็เลยทักขึ้นมาว่ามันได้กลิ่นอะไรนะมันกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นกระเทียมอะไรเงี้ยเขาก็บอกนะกลิ่นกระเทียมอะไรเงี้ยใครกินมาฉันกินมาหรือเธอกินมาอะไรเงี้ยนางก็พูดนางก็ถามนางก็หรอทำไมเนยไม่ได้กลิ่นนะกลิ่นกระเทียมอยู่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเนยก็ไม่ได้คิดอะไรมากเนยคิดว่ามันคงเป็นกลิ่นอาหารทุกคนเพราะว่าวันนั้นเนยห่อไส้กรอกอีสานแล้วก็ส้มผักมาที่เนยเก็บมาจากสวนซึ่งดิฉันยังไม่เคยได้เปิดกินเลยส้มผักหรืออะไรคือกะว่าจะไปกินกับเพื่อนคือซื้อสอขอนแก่นแบบสำเร็จรูปมาฉันก็เวฟปุ๊บปั๊บทอดอะไรนู่นนั่นนี่ฉันก็เตรียมแบบเอาไปให้เพื่อนฉันคือเตรียมการห่อข้าวเนี่ยตั้งแต่ตอนเย็นก่อนนอนนะคะก่อนวันพรุ่งนี้สมมติว่าพรุ่งนี้จะไปทำงานดิฉันก็ทำการทอดไส้กรอกเพื่อว่าวันต่อมาฉันจะไปกินเมาท์มอยกับเพื่อนสาวที่ร้านอะไรเงี้ยเจ้าของร้านก็เลยทักมาฉันได้กลิ่นแบบกลิ่นกระเทียมนะหรือเป็นของฉันอะไรเงี้ยนางก็พูดติดตลกหรือเป็นของฉันหรือเป็นของเธออะไรเงี้ยก็ไม่อะไรเขาก็เลยบอกว่าไปเตรียมลูกค้าเข้าห้องให้หน่อยนะเดี๋ยวจะไปแปรงฟันยังไม่ได้แปรงฟันมาตั้งแต่บ้านมาแปรงฟันที่ร้านแล้วก็โอเคค่ะเดี๋ยวเนยไปเอาลูกค้าเตรียมเข้าห้องให้เพราะว่าเขาจะเป็นคนนวดไงคนแรกเพราะว่าลูกค้าในมา 10 โมงลูกค้าของเขามา 9 โมงเสร็จปุ๊บเขาก็เลยแปรงฟันเสร็จแล้วเขาก็ได้เดินมาเดินผ่านเนยแล้วเขาก็พูดว่าไปหาลูกอมไปหาอะไรมาอมหน่อยนะแบบได้กลิ่นอยู่เลยกลิ่นกระเทียมนู่นนั่นนี่มันยังไม่หายเลยอะไรเงี้ยเนยก็อ๋อค่ะค่ะค่ะแต่ตอนนั้นเนยไม่ได้พูดอะไรเนยก็แค่บอกว่าค่ะแล้วเสร็จปุ๊บเนยก็เดินไปที่หลังร้านไปแปรงฟันเพราะว่าปกติแล้วเนยจะมีแปรงสีฟันยาสีฟันประจำกายอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนไทยที่กินอาหารไทยค่อนข้างจัดนะรสชาติอาหารบ้านเรามันกลิ่นแรงเนยก็เลยพกไปเนยก็เลยไปแปรงฟันก็ไม่อะไรแต่ว่าตอนนั้นเนยก็จะหงิดใจอยู่นิดนึงว่าทำไมได้กลิ่นกระเทียมจากฉันทั้งที่ฉันยังไม่ได้กินกระเทียมเลยแทบจะทั้งอาทิตย์นี้ที่ผ่านมาเนยยังไม่ได้แตะกระเทียมเลยทุกคนเนยก็ไม่ได้อะไรแล้วก็ตอนเช้าปกติแล้วเนยเป็นคนไม่กินข้าวเช้าเลยเนยไม่กินข้าวเช้า เลยย้ำว่าไม่กินเลย นอกจากแบบนานๆทีไปต้มมาม่าถึงร้านนานๆทีรู้ว่าจะได้แบบพักตอนบ่าย พักตอนเที่ยงอะไรเงี้ยเนยก็จะกินมาม่าห่อหนึ่งนั่นก็คืออาหารเช้าของเนยกินต้มมาม่าอะไรเงี้ยแต่วันนั้นไม่ได้กินเนยก็ไม่ได้อะไรเนยก็เลยเดินไปแปรงฟันเสร็จปกติปุ๊บนู่นนั่นแปรงฟันเสร็จปุ๊บอ่ะออกมาก็ 10 โมงแล้วทีเนี้ยลูกค้าเนยก็มาแล้วเนยต้องอธิบายก่อนเลยนะว่าร้านน่ะมันมีโต๊ะเขาเรียกอะไรเตียงนวดละ3เตียง เตียงแรกเป็นเตียงเจ้านายเนยเตียงที่2เป็นเตียงเนยแล้วก็เตียงที่3เป็นเตียงของมาดามจอยซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องเนยซึ่งหลายคนอาจจะรู้แหละแต่ละเตียงเนี่ยทุกคนความห่างมันจะประมาณ1เมตรประมาณ1เมตรเนาะเตียงนวดนึกสภาพออกมา ห่างกันประมาณ1เมตรเสร็จก็นวดไปไม่มีอะไรทุกคนจนกระทั่ง30นาทีประมาณ30นาทีได้เหมือนแบบ feel จังหวะแบบว่านวดมาประกบพบเจอกันมันยืนแบบเราเดินนวดวนลูกค้าอะไรเงี้ยมันก็จะมีจังหวะที่แบบว่าเราจะปะกันกับเตียงข้างๆแต่ว่ามันมีผ้าม่านกั้นนะทุกคนไม่ได้เปิดเสร็จปุ๊บเขาก็เลยแบบเขาก็เปิดผ้าม่านปุ๊บประสบพบเจอกันเหมือน destiny ค่ะเหมือนพรหมลิขิตเปิดผ้าม่านมาแล้วเขาบอกว่าไปเอาแมสมาใส่หน่อยไปคือกลิ่นมันยังไม่หายเลยเขาบอกเขายังเหม็นไม่หายเลยกลิ่นกระเทียมซึ่งสิ่งแรกที่ฉันเหลือบไปมองเจ้านายฉันก็คือเขาใส่แมสอยู่ตอนนั้นฉันก็ตกใจแล้วยิงว่าโอ้โหกลิ่นมันต้องแรงขนาดไหนเนี่ยมันต้องเหม็นขนาดไหนที่แบบว่ามันเหม็นทะลุแมสเข้าไปอะทุกคนเข้าใจไหมเนยก็ไม่ได้อะไรเนยก็โอเคนั่นแหละเนยก็ไม่ได้อะไรเนยก็เลยพูดขึ้นว่าทำไมได้กลิ่นกระเทียมเพราะว่าเนยอะไม่ได้กินกระเทียมเลยนะวันนี้เมื่อวานเมื่อก่อนทั้งอาทิตย์อะไรเงี้ยเนยยังไม่ได้กินกระเทียมเลยเนยบอกเนยยังไม่ได้กินกระเทียมเลยนะอะไรเงี้ยทำไมได้กลิ่นกระเทียมจากเนยแล้วมันก็เป็นช่วงเช้าทุกคนแล้วเนยยังไม่ได้กินอะไรเลยถ้าว่าบอกว่าให้กินไส้กรอกอีสานดิฉันก็ยังไม่เคยได้แกะกินเลยค่ะไส้กรอกอีสานคือแบบไส้กรอกอีสานเนี่ยนานๆทีจะได้กินครั้งหนึ่งทุกคนเพราะว่านานๆทีเขาจะเอามาขายนานๆทีแบบเราจะไปซื้อกินอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่ big fan ของไส้กรอกอีสานซึ่งก็เพิ่งเอาห่อมาวันเนี้ยถ้ามันจะได้กลิ่นไส้กรอกอีสานมันก็แบบเรายังไม่ได้กินอ่ะเป็นเดือน2เดือน3เดือนอ่ะไส้กรอกอีสานอ่ะเนยก็ไม่พูดอะไรเนยก็แค่บอกว่าทำไมได้กลิ่นกระเทียมอ่ะเนยยังไม่ได้กินกระเทียมเลยนะแล้วเนยก็ไปแปรงฟันมาด้วยกลิ่นยังไม่หายหรออะไรเงี้ยเนยก็พูดแค่นี้ใช่ไหมทุกคนเสร็จปุ๊บเขาก็พูดขึ้นว่ามีคนบอกมันก็ดีแล้วมีคนแนะนำมันก็ดีแล้วจะมาพูดอะไรเยอะแยะประมาณนี้แบบว่ามีคนบอกคนสอนมันก็ดีแล้วจะมาแบบต่อล้อต่อเถียงทำไมอะไรประมาณเนี้ยความหมายประมาณนี้ทุกคนเนยก็จำไม่ค่อยแน่ชัดแล้วว่าเขาพูดอะไรแต่ว่าเขาพูดประมาณนี้เนยก็ไม่ได้โต้แย้งอะไรเขาต่อเนยก็เลยโอเคงั้นเดินไปเอาแมสที่หน้าร้านเพราะว่าตรงหน้าร้านมันจะมีตู้อยู่เนยก็เลยเปิดประตูเขาเรียกไงเปิดประตูตู้อ่ะทุกคนแล้วทีนี้พอตู้อ่ะมันติดกับกำแพงซึ่งกำแพงมันเป็นเหมือนไม้อัดอ่ะเนยก็เลยเปิดแล้วตรงบานพับอ่ะมันอ่อนแรงมากมันกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือมันยังไงก็คือเราก็เปิดเบาๆนี่แหละทุกคนแต่ว่าเหมือนตรงบานพับอ่ะกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงมันเลยปึ๊กมันก็ไม่ได้แบบดังตุ้มเข้าใจไหมมันก็ตามเราเปิดเบาๆแต่ว่าเข้าใจบริบทของร้านนวดไหมพี่สาวคือร้านนวดมันจะเงียบอยู่แล้วมันจะเงียบสงบสงัดอยู่แล้วแล้วก็เปิดปุ๊บฝาตู้เจ้ากรรมค่ะฟาดกันกับผนังดังปึ้งแต่มันก็ไม่ได้ปึ้งจนแบบเข้าใจ feel ไหมเสร็จปุ๊บเนยก็เลยเดินกลับไปที่ห้องกำลังจะไปนวดเนยก็เอาแมสจะเอาแมสมาใส่ละเขาก็เลยพูดว่า ถ้าไม่พอใจครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายนะที่มานวดอะไรเงี้ย คือแบบว่าถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องมานวดอีกนะ ถึงแม้ว่าร้านฉันแบบไม่มีเธอมาช่วยนวดอะไรเงี้ย ฉันก็ยังเปิดได้ก็ยังทำได้อะไรเงี้ยเขาพูดให้เด็กประมาณเนี้ยทุกคนคือในแบบไม่อย่างวะ คืองงมาก แล้วเขาบอกว่าแล้วไม่ต้องมาขึ้นเสียงใส่ฉันนะ ฉันไม่ใช่แม่เธอนะ คือแบบไม่ต้องมาขึ้นเสียงใส่ฉันนะ ฉันไม่ใช่แม่เธอ เก็บนิสัยพวกเนี้ยเอาไว้ใช้กับแม่เธอเถอะอะไรประมาณเนี้ย คือเอาไปไว้ใช้กับครอบครัวเธอเถอะคนของเธอเถอะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยทุกคนเนยก็เลยแบบเอ้าอะไรวะเนยก็เลยพูดว่าถ้าจะด่าก็ด่าแต่เนย ถ้าจะพูดก็พูดให้เนย แล้วทำไมชอบวกไปด่าแม่ด่าพ่อในตลอดเลยชอบไปพูดถึงแม่เนยแบบ ฉันไม่ใช่แม่เธอนะทำไมเธอถึงแบบนู้นแบบนี้เข้าใจ feel เนยไหมทุกคน คือตอนนั้นเขาก็เลยบอกว่าทำไมฉันจะพูดไม่ได้ล่ะทำไมฉันจะพูดไปถึงแม่เธอไม่ได้ล่ะ เพราะว่าแม่เธอก็เป็นพี่สาวฉัน เป็นพี่สาวฉัน นั่นหมายถึงว่าเขาเป็นน้าของเนย ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วก็น้ากันจริง ๆ น้องสาวจริง ๆ ของแม่เนย เนยก็เลยไม่พูดอะไรต่อทุกคนตอนนั้นก็คือเนยนวดลูกค้าอยู่ แล้วถ้าเป็นคนอื่นนะเขาเดินหนีแล้วนะเขาเดินหนีไปแล้วนะเขาไม่นวดต่อนะ แต่ว่าเนยนวดต่อจนลูกค้าจนเสร็จอะทุกคนอีกชั่วโมงหนึ่งอะเนยก็นวดทั้งร้องไห้ทุกคนแล้วสั่นมากตอนนั้นทั้งร้องไห้ทั้งสั่นถามว่าเสียใจไหมมันก็แอบแบบเสียใจนิดๆแต่ว่ามันก็โกรธด้วยแบบทำไมอะไรทุกครั้งก็จะแบบต้องด่าแม่กูแม่กูทุกครั้งวะเข้าใจไหมแล้วเนยก็นวดไปร้องไห้ไปคือเนยก็นวดจนเสร็จอะทุกคนคือคิดดูเอาว่าสปิริตการทำงานเราขนาดไหนแล้วก็ professional อยู่นะแล้วก็มืออาชีพอยู่นะอะไรเงี้ยแล้วก็นวดจนเสร็จนั่นแหละทุกคนเนยก็นวดเสร็จปุ๊บเพราะว่าเนยรู้สึกว่าลูกค้าเขาไม่ได้รู้เรื่องกับเราเข้าใจไหมคือลูกค้าไม่ใช่ความผิดของลูกค้าที่แบบว่าเอาพวกมึงทะเลาะกันแต่ว่ากูมานวดทำไมมึงไม่นวดให้เสร็จให้ครบอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ความผิดของลูกค้าที่แบบว่าทะเลาะกันเนยโวยวายเนยเดินหนีคือลูกค้าไม่รู้เรื่องเข้าใจไหมทุกคนเนยก็เลยอดทนนวดจนเสร็จแล้วเนยคือร้องไห้จนสั่นอะร้องไห้แบบร้องไห้แบบขี้มูกเต็มแมสเลยค่ะพี่สาวเอาแมสมาใส่ขี้มูกเต็มแมสเลยพี่สาวแล้วฉันคืองงว่าถ้าบอกว่าได้กลิ่นแปลกๆปลอมๆจากฉันถ้าสมมติว่าเนยอะเนยกินอะไรมาอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าคนเรามันจะรู้ตัวเนาะถ้าสมมติว่าเนยกินมาเมื่อวานนั้นฉันกินกระเทียมมาเนี่ยมันจะรู้ตัวมันจะไม่กล้าเถียงเข้าใจไหมทุกคนถ้าทุกคนทำผิดอะไรมาแล้วคนแบบรู้ความจริงของเราอะไรเงี้ยเราจะไม่กล้าพูดเราจะไม่กล้าเถียงแต่ว่าอันนี้คือฉันไม่ได้ทำอ่ะเข้าใจไหมคือฉันไม่ได้ทำแต่มันเป็นเหมือนการปักปำทุกคนเนยเข้าใจแต่ในความรู้สึกเนยที่เนยโกรธทำไมรู้ไหมคือถ้าจะแนะนำดีๆจะพูดดีๆอ่ะมาบอกเราดีๆก็ได้ไม่ต้องแบบว่าพูดเสียงดังให้คนอื่นได้ยินแล้วมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เหมือนกันคล้ายๆกันเป๊ะเลยคือย้อนกลับไปเมื่อไม่รู้จำไม่ได้เนยก็ไปทำงานปกติเหมือนทุกวันนี่แหละทุกคน 8:30 คือเนยจะถึงแล้วเพราะว่ารถไฟเนาะเนยไปกับรถไฟมันต้องแบบ fix เวลาแล้วเผอิญว่าวันนั้นเนยเปลี่ยนกระเป๋าใหม่แล้วเนยลืมกุญแจร้านในกระเป๋าเนยไม่มีกุญแจร้านเนยก็เลยต้องรอพี่สาวของเนยซึ่งพี่จอยลูกพี่ลูกน้องนั่นแหละนั่นแหละเนยต้องรอพี่จอยมาเปิดประตูร้านให้เพราะว่าเนยลืมกุญแจร้านทั้งที่เนยไปถึงก่อนแล้วแหละประมาณ 8:30 แต่พี่จอยก็จะมาถึงแบบ 9 โมงอะไรเงี้ย 8 โมง นิดๆ8:40 50อะไรเงี้ยแกก็จะมาประมาณนั้นเพราะว่าจะรู้กันว่าถ้าเนยมาก่อนเนยจะเป็นคนเตรียมร้านให้แบบคนอื่นที่ตามมาก็ทำงานได้เลยเนยมาก่อนเนยก็จะแบบไปทำความสะอาดทำนู่นทำนี่รออะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บพี่ก็เลยมาเปิดประตูเราก็ต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรนะพับผ้าเอาผ้าออกจากตู้ทำผ้าเช็ดหลังให้ลูกค้าหรือว่าดูดฝุ่นล้างเก็บถ้วยเก็บจานถ้วยชากาแฟเตรียมแบบเตรียมของอ่ะเข้าใจไหมแต่ว่าวันนั้นน่ะลูกค้ามาก่อนเวลาเว้ยมาก่อนเวลาประมาณ 10-20 นาทีนี่แหละมันเลยทำให้เนยไม่ได้ดูดฝุ่นที่ร้านเพราะว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้ามาแบบ9โมงเป๊ะอะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะเสร็จเพราะว่าเวลามันยังเหลือแต่ลูกค้าดันมาก่อนทุกคนดันมาก่อนประมาณ20นาที 10-20 นาทีลูกค้ามาก่อนปุ๊บเนยก็เลยพอไม่เป็นไรลูกค้ามาเนยก็เลยให้ลูกค้าเข้าห้องเลยเพราะว่าถ้านวดก่อนเวลาเราก็ได้ออกก่อนเข้าใจไหมเนยก็เลยให้ลูกค้าเข้าไปในห้องปุ๊บเสร็จปุ๊บเจ้านายเนยก็มาถึงแล้วมันก็จะมีร้านนวดเนาะมันจะเป็นพรมอ่ะมันก็จะมีเศษดินเศษอะไรอ่ะแต่มันก็ไม่ได้เยอะหรอกทุกคนแต่ว่าเนยยังไม่ได้ดูดเพราะตอนนั้นก็คือลูกค้ามาแล้วเอาลูกค้าเข้าก่อนคือสนใจลูกค้าก่อนเสร็จปุ๊บเขาก็มาบ่นแบบมาแล้วทำไมร้านไม่ดูดฝุ่นไม่อะไรไม่ทำความสะอาดอะไรเลยคือตอนนั้นรู้แล้วแหละว่าตัวเองทำผิดอันนี้ไม่ได้เข้าข้างตัวเองรู้เลยว่าตัวเองทำผิดเพราะว่าอะไรมันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำแต่ว่ามันเป็นเหมือนอุบัติเหตุนะทุกคนเป็นอุบัติเหตุซึ่งเนยก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นเนยก็เลยไม่ได้พูดอะไรไปเขาก็ไปบอกลูกค้าขอโทษนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูดฝุ่นก่อนนิดนึงนางก็ไปดูดฝุ่นตู้ตู้ตาตาเสร็จปุ๊บ เนยไม่ได้อะไรนะเนยไม่ได้รู้สึกโกรธเลยตอนที่เขาบ่นตอนนั้นเนยรู้สึกแบบกลัวด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นความผิดของเรา มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องทำแต่ว่าเราลืมอ่ะเราไม่ได้ทำอ่ะแล้วเจ้านายมาเจออะไรเงี้ยนั่นแหละเนยก็เลยไม่พูดอะไรเสร็จตอนนั้นมีหมอนวด3คนใช่ไหมเขาก็เลยถามว่าใครจะนวดเนยก็เลยงั้นเดี๋ยวเนยนวดก่อนก็ได้อะไรเงี้ยเนยก็เลยเสนอตัวไปนวดให้ลูกค้าคนแรกที่เข้ามาก่อนเสร็จปุ๊บเนยก็เลยไปเอาน้ำมันนะทุกคนน้ำมันที่มาทาหลังอ่ะน้ำมันนวดอ่ะถ้าอยู่ที่นี่ใช่ไหมเขาจะเอาน้ำมันนวดเหมือนใส่กล่องอย่างเงี้ยเป็นเหมือนที่ต้มอ่ะเป็นลักษณะเงี้ยใส่ขวดน้ำมันได้แบบว่าต้มได้แล้วเราก็เอาขวดน้ำมันตั้งใช่ไหมเสร็จเนยก็เลยเดินไปเอาขวดน้ำมันออกจากที่ต้มอย่างเงี้ยเนยก็เอาออกเสร็จปุ๊บเนยก็เลยเอาขวดน้ำมันอ่ะมันจะมีน้ำแล้วโต๊ะตรงที่มีที่ตั้งขวดน้ำมันอ่ะมันจะมีเหมือนผ้าอยู่เนยก็เลยเอาไปเช็ดอย่างเงี้ยทุกคนก็เช็ดเบาๆไม่มีเสียงเลยเนยกล้าเลยค่ะถ้ามีเครื่องวัดเดซิเบลดิฉันอยากจะเอามาวัดเลยค่ะว่าดิฉันทำเสียงแรงขนาดไหนฉันกล้าพูดเลยว่าไม่มีเสียงฉันก็เช็ดอย่างนี้ธรรมดาเสร็จปุ๊บฉันก็เลยเข้าไปนวดในห้องเสร็จปุ๊บเจ้านายของฉันทำอะไรรู้ไหมเปิดผ้าม่านออกแล้วบอกว่าถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องทำนะคือ ฉันก็งงว่าเอ๊ะไม่พอใจอะไรวะตอนนั้นฉันงงมากมาก ไม่พอใจอะไรฉันทำอะไรผิดฉันคิดว่าฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือถ้าเนยทำแบบ เข้าใจไหมมันจะเป็นอีกเรื่องถ้าแบบว่าเราตั้งใจแบบ ให้มันเป็นเสียงอย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกเรื่องแต่นี่เราคือทำเบามากคือร้านนวดเราทำเบามากเรากลัวลูกค้าแล้วก็กลัวเจ้านายวีนด้วยเพราะว่าเจ้านายเราไม่ดีแล้วตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปกวนตีนอะไรเขาค่ะเพราะเราเป็นลูกน้องเรารู้สถานะเราว่าเราเป็นลูกน้องเขาเป็นลูกจ้างเขาถึงแม้ว่าเราจะเป็นญาติแต่ว่าในการทำงานเขาคือเจ้านายเราเนยก็เลยพูดกลับไปว่าประชดอะไรเนยยังไม่ได้คิดอีหยังอยู่เนยยังไม่ได้ประชดอีหยังเลยเนยยังไม่ได้เข้าใจไหมคือประชดอะไรเนยยังไม่รู้เลยเนยยังไม่รู้ว่าเนยทำอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าดิฉันเป็นคนพูดเสียงดังนะคะแล้วทีนี้เขาก็เลยพูดว่าไม่ต้องมาขึ้นเสียงใส่ฉันฉันไม่ใช่แม่เธอเก็บเอาไว้ไปทำกับแม่เธอเถอะอะไรเงี้ยเขาก็พูดประมาณนี้อีกแล้วทุกคนถ้าทะเลาะกันทีไรเขาจะพูดถึงแม่เนยตลอดว่าฉันไม่ใช่แม่เธออย่ามาทำนิสัยแบบนี้กับฉันฉันไม่ใช่แม่เธอและมันก็ทำให้บทสนทนามันจบลงทุกครั้งมันเป็นเหมือนคำไม้ตายอะทุกคนเหมือนเขาพูดคำนี้ปุ๊บเนยจะต้องแบบหยุดไม่ต่อล้อต่อเถียงคือถามว่าเนยทำได้ไหมเนยก็ไม่เป็นไรก็เงียบไปเพราะเงียบไปมันก็ดีขึ้นเข้าใจไหมเราก็เลยเลือกที่จะเงียบอ่ะเขาบอกก็ดีแล้วเขาพูดก็ให้ฟังก็ดีแล้วฉันขอให้พวกหล่อนสักวันเจอคนแบบมาทักพวกหล่อนแบบคนเยอะๆแล้วบอกว่าโอ๊ยกลิ่นกีเหม็นมากกลิ่นกีหรือกลิ่นน้ำปลาอะไรเงี้ยหล่อนจะรู้สึกยังไงเขาเรียกว่าอะไรนะมันเลือกเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการแบบตัดความมั่นใจเราอะฉันพูดตรงนี้เลยนะหญิงฉันพูดตรงนี้เลยว่าขนาดฉันไปนวดอะเสื้อฉันพยายามเปลี่ยนตลอดซึ่งบางครั้งเขาไม่อยากให้ฉันเปลี่ยนเสื้อนวดทุกวันเพราะว่ามันเปลืองซักแบบวันสองวันฉันก็ใส่ถ้าฉันจะเปลี่ยนเยอะฉันก็กลัวเขาด่าเพราะว่าแต่ก่อนเนยใส่เสื้อที่ร้านนวดแล้วก็เอาแบบเหมือนซักไว้ที่ร้านนวดอะไรเงี้ยคือแบบเนยก็เกรงใจก็ไม่อยากเปลี่ยนเยอะพอเราไม่เปลี่ยนเขาก็วนว่าทำไมเสื้อไม่เปลี่ยนเลยนะมันนานแล้วนะน้ำมันไหลแล้วนะพอเราเปลี่ยนบ่อยอะทำไมเปลี่ยนเสื้อบ่อยแท้ฮะมันเปลี่ยนแนวชักนะคือมันทำตัวไม่ถูกอะทุกคนมันเหมือนทำอะไรไปก็ผิดทำแบบนี้ไปก็ผิดทำแบบนั้นไปก็ผิดแล้วฉันพูดตรงนี้เลยนะว่าไม่ได้พูดอวดนะน้ำหอมดีองดีโอขวด 7-8 พันฉันสีดนะคะฉันสีดไปร้านนวดนะจ๊ะหนูฉีดว่าสั่นสีดไปร้านนวดจ้าไปนวดสมองละ10 20ตั้งแต่ฉันสีดน้ำหอมขวด 7-8 พันไปนวดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทำงานกับคนเรารู้ฉันรู้เลยเพราะว่าเวลาใครที่กุยกุยมาหัวหยาหยามันจ้ะพอเรานวดเนี่ยกลิ่นมันตีขึ้นจมูกเลยนะทุกคนกลิ่นตัวกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกนะคะคือฉันอยู่คุกคีกับการอยู่ใกล้คนฉันก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าใครมันจะเป็นโอ้โหหนากระง่ามเนาะแต่ว่าปากเหม็นเหม็นอย่างเงี้ยใครมันจะอยากให้คนอื่นพูดฉันไม่ใช่อยู่แล้วค่ะไปถามอเล็กได้เลยว่าถ้าเนยไม่อาบน้ำเนยกลับมาจากร้านนวดหรือว่าได้ไปทำงานมาหรือเนยอยู่บ้านแท้ๆเนี่ยถ้าเนยยังไม่ได้อาบน้ำหรือเนยยังไม่ได้แปรงฟันเนยจะไม่ให้อเล็กกอดหรือหอมเลยเพราะเนยเป็นคนที่แบบแคร์มากว่าเขาจะเหม็นหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเราเรายังไม่ชอบหญิงขนาดผู้ชายมาโลกับโลกินกุยคือหมาเนี่ยไม่เอาเลยนะฉันบอกเลยฉันเป็นคนที่ไม่ได้เลยถามอเล็กเบิ้งแต่ก่อนอเล็กไม่เคยมีน้ำหอมนะคะนี่ผัวฉันมีน้ำหอมอันไปเดทกับฉันฉีดจิ๊ดจิ๊ดสองอันซ้ำนี่ฉันบอกเลยว่าไม่เกือบจะไม่ได้เป็นผัวฉันแล้วนะคะเพราะว่าไม่มีกลิ่นน้ำหอมค่ะแล้วก็คือผ้าอะไรก็กุยแต่เดี๋ยวนี้นะไปดูค่ะน้ำหอมนาง 7-8 ขวดนะคะอเล็กอะแล้วแพงๆด้วยค่ะฉันไม่ได้อยากอ้างแบบหญิงแต่ว่าฉันซูนนะเรื่องเพื่อแบบว่า แล้วยาแปรงสีฟันยาสีฟันฉันน่ะเธอรู้ไหมว่าฉันมีกี่หลอดฉันมีแบบแปรงเช้าแบบหนึ่งแปรงเย็นแบบหนึ่งแปรงกลางคืนแบบหนึ่งแบบหนึ่งแปรงแบบอาทิตย์หนึ่งเพียหนึ่งยาสีฟันฉันหาหลอดอยู่เดี๋ยวนี้ฉันก็เลยแบบที่ฉันออกมาทำคลิปเพราะว่าอะไรเพราะว่าฉันรู้ว่าเขาต้องไปพูดให้ฉันอยู่แล้วเพราะว่าอะไรถ้าเขาไม่พูดให้ฉันฉันก็ไม่รู้ว่าเขาพูดลับหลังฉันว่าอะไรเข้าใจไหมถ้าเขาไม่พูดแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าถ้าฉันออกจากงานแล้วเขาก็คงไปปัวผัวเขากินว่าเขาพูดไงฉันก็เลยต้องออกมาทำคลิปเพราะว่าถ้าใครไปฟังกับเขาอะไรเงี้ยมันก็จะได้ไม่ได้เป็นแบบฝ่ายเดียวก็คือฉันก็อธิบายในส่วนของฉันแล้วอันนี้ขอพูดก่อนจบก่อนจะจากไปแล้วเนยรู้สึกเสียใจตรงหนึ่งคือเขารู้สึกว่าเนยยอมนั่งรถไฟไปทำงาน2 ชั่วโมงเพียงเพราะแค่เนยไม่มีทางเลือกเนยไม่มีทางไปเนยก็เลยเลือกที่จะไปนั่งรถไฟไปหาเขาไปทำงานกับเขานั่นคือสิ่งที่เขาคิดคือเขาคิดว่าเราไม่มีทางเลือกไม่มีตัวเลือกเขาก็เลยนางก็คงไม่มีตัวเลือกแหละนางก็เลยยอมนั่งรถไฟ2 ชั่วโมงเพื่อมานวดกับฉันเพราะว่านางพูดภาษาก็ไม่ได้เรียนอะไรก็ไม่มีจบอะไรก็ไม่จบเข้าใจไหมคือความคิดของเขาคือเขาคิดว่าเราไม่มีทางเลือกเราก็เลยลงทุนเดินทางไปไกลเพื่อไปนวดกับเขาแต่ว่าในมุมกลับกันของเราอันนี้คือแบบไม่ได้พูดเป็นนางเอกอันนี้คือสาบานพูดจากใจจริงพูดแบบสาบานเลยหนึ่งที่เนยลงทุนนั่งรถไฟ2 ชั่วโมงไปนวดคือเนยอยากเจอครอบครัวคือเข้าใจไหมคือฉันอยู่ต่างประเทศอะถ้าใครอยู่ต่างประเทศจะรู้ว่าการไม่มีเพื่อนการไม่อะไรมันเหงาขนาดไหนถึงแม้ว่าเราจะมีเพื่อนคนไทยเป็นคนใหม่ๆมันก็ไม่สนิทใจมันก็ไม่สนุกเท่าแบบครอบครัวเราไม่สนิทเท่ากับญาติเราเข้าใจไหมเขาคือญาติเราอะนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่เนยยอมนั่งรถไฟไปคือหนึ่งเนยคิดว่าเขาเป็นญาติเนยอยากไปเจออยากไปพบอยากไปแบบกินข้าวสังสรรค์เม้ามอยกันและอย่างที่สองเลยคือเนยอยากช่วยให้เขาได้พักบ้างเพราะเขาเป็นคนทำงานหนักมากเขาเป็นคนบ้างานมากแบบเสาร์อาทิตย์ถ้าทำได้ถ้าเขาไม่ให้สั่งให้อยู่คือต้องทำเนยอยากให้เขาพักเพราะว่าหนึ่งเขาก็มีอายุนิดนึงแล้วเขาก็มีน้องคือเนยก็รักน้องเขาเนยก็อยากให้เขาไปมีเวลาให้ลูกเขาเราก็ไปนวดได้ไม่เป็นไรหรือว่าเป็นการช่วยเหลือกันแล้วกันเขาก็มีเวลาถ้าสมมติว่าเขามีเวลามากขึ้นน้องก็จะแบบเนยไม่อยากพูดไปไกลว่ามันมีเรื่องอะไรมันมีเยอะกว่านี้ detail มันเยอะกว่านี้ก็คือนั่นแหละเนยก็อยากให้เขามีเวลาให้กับลูกเขาแล้วก็อะไรอีกที่เนยเลือกไปใช่ไหมทุกคนไปถามพี่จอยได้เลยไปถามมาดามจอยได้เลยนางจะพูดว่าวันนี้จะนวดกี่ชั่วโมงสมมตินะสมมติไม่ลูกค้าวันนี้จะนวด4หรือ5หรือ3ชั่วโมงเนยจะบอกเลยยายฉันไม่เอาเยอะฉันสร้างรังแต่พอตัวเนยจะพูดอย่างนี้ตลอดคือไม่ต้องมาเอางานให้เนยเยอะเนยคือแบบว่าบางคนเดินทางไม่ต้องไกลแล้วเอายอดหน่อยให้มันได้แบบ40-50กลับมาอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เนยคือมีน้อยเท่าไหร่เอาแค่นั้นเพราะว่าเนยกะว่าไปสนุกไปเจอเพื่อนไปเม้ามอยไปพูดเรื่องผีกันไปแบบแชร์อาหารกันแต่ถามว่าเรื่องนวดอ่ะเนยบอกเขาตลอดว่าเอาที่น้อยที่สุดเอาที่น้อยที่สุดตลอดไปถามได้เลยค่ะดิฉันบอกตลอดว่าเอาที่น้อยที่สุดไม่ต้องแบบเอาลูกค้าเยอะให้ฉันฉันขอน้อยที่สุดนั่นแหละค่ะทุกคนประมาณนี้ไปแล้ววันนี้เดี๋ยวคน <laughs> อันนี้ไม่ได้เอาทิ้งนะอย่าเข้าใจผิดดิฉันไม่ได้เอาทิ้งนะจ๊ะฉันเก็บใส่กล่องแล้วฉันก็จะกินอีกค่ะเพราะว่ามันแซ่บเหลือเกินถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นความทุย นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้เนยไปแล้วนะบ๊ายบายอย่าลืมนะ100,000 sub เออไม่ใช่ อย่าลืมนะ100,000วิวเดี๋ยวเนยบังคับอเล็กมากินแข่งไว้เจอกันนะบ๊ายบาย